อายุ 22 รวยไม่ต่ำกว่า 62 ล้าน เบส คำสิงห์ พลิกชีวิตครอบครัวล้มละลาย เมินดราม่าอยู่ก่อนแต่งพระเอก เบส รักวนีได้เงินเก็บจากการทำ YouTube มีรายได้ไม่ต่ำกว่า 62 ล้านบาทจริงไหม พร้อมเคลียร์ชัดคลั่งรักตรงๆ ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ มาแรงแซงทางโค้งกว่าใครนาทีนี้ ต้องยกให้นางเอกป้ายแดงเบส รักวนีของตำนานนักชกเหรียญทองไม่ได้โม้ สมรักคำสิงห์ที่ทำงานทั้งสายละครและสายโซเชียลยืนหนึ่งช่อง YouTube จนช่วยพ่อปลดหนี้ล้มละลายได้สำเร็จจนแว่วว่าณบัดนาวโกยเงินเก็บจากการทำ YouTube มีไม่ต่ำกว่า 62 ล้านบาท ฉายาตอนนี้คนเรียกว่ายูทูบเบอร์100 ล้าน หนูยังไม่ถึงขนาดนั้นยังจ้างได้อยู่ค่ะ เป็นอาชีพหลักของหนูเลยคือ YouTube หนูทำทุกวัน หนูจะลงคลิปเนี่ยวันเว้นวันเลยค่ะ หนูก็งงเหมือนกันเป็นรายได้หลักที่ช่วยพ่อปลดหนี้ ตอนนั้นทำเพราะพ่อสั่งให้ทำเหมือนพ่อรู้มาจากเพื่อนคุณพ่อ ทำไปเถอะเดี๋ยวมันได้ตังค์ย้อนไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วตอนนั้นอายุ 17 เอง เริ่มจากเราไม่รู้จะถ่ายอะไรก็เริ่มจากถ่ายน้องชาย น้องชายหนูเขาเดินสายเตะบอลเสาร์อาทิตย์เขาจะมีแข่งกัน หนูก็ไปตั้งกล้องถ่ายน้อง และพอก็บอกว่าเดี๋ยวเราทำเพลงกันดีกว่า แล้วคลิปเนี่ยดังได้เพราะน้องชายเด็กๆชอบฟังและคนก็มาติดตามช่องหนู คำสิง Family Channel ล่าสุดมาว่าจะออกเรือนซื้อบ้านของตัวเอง ยังค่ะ ถ้าออกเรือนต้องให้ผู้ชายซื้อเราซื้อเองไม่ได้ คือบ้านหนูเนี่ย หนูซื้อไว้ก่อนที่คบพี่ตรงๆ พอคบกับพี่ตรงๆ คนก็คิดว่าออกเรือนหรือเปล่า ออกมาอยู่คนเดียวไม่เลยค่ะ คือหนูซื้อก่อนเพราะหนูอยากอยู่บ้านคนเดียว คนเข้าใจตามข่าว เพราะคลั่งรักกันเหลือเกิน คลั่งรักจริงหรือเปล่า จริงค่ะ ถ้าเป็นคอนเทนต์คือเหนื่อยค่ะ มันเป็นปีมาแล้วของจริงค่ะ ปีกว่าแล้ว ทุกวันนี้ก็รักกันปกติก็พอแล้ว ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอแล้ว เป็นครอบครัวคำสิงห์มีผลไหมเวลาไปโรงเรียนของหนูมีผล เพราะเป็นผู้หญิง ผู้หญิงจะมีความซุบซิบ นินทากันเยอะ ผู้ชายไม่กล้าจีบ เพราะกลัวพ่อหรือเปล่า อาจจะใช่ ตั้งแต่เด็กๆจะเป็นผู้หญิงมากกว่าที่จะชอบมอง ถ้าเราหน้านิ่งแบบเฮ้ย เราหาเรื่องหรือเปล่า เราหยิ่งไรอย่างนี้ ทำไมต้องซื้อสองหลัง ตอนแรกจะซื้อหลังเดียว บังเอิญตรงข้ามยังว่างอยู่ ก็เลยลองดูว่าจะได้ไหม ก็ผ่านเลยเอาสองหลังเลย คือหนูหลังหนึ่งพ่อแม่ก็อยู่กันเป็นครอบครัวนี่แหละ แค่แบบเราได้มีห้องถ่ายคลิปห้องฟิตเนส มีห้องเกมอะไรอย่างนี้หลายห้อง หนูซื้อของทุกอย่าง หนูใส่ชื่อคนเดียวเลยคือน้องชายที่ใส่ชื่อน้องเพราะว่า YouTube มาจากโบ๊ทและเบสเริ่มจากถ่ายน้อง รู้สึกว่าถ้าหนูเป็นอะไรขึ้นมาทุกอย่างต้องเป็นของน้องหนู ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ